หนึ่งในนั้นก็คือแผ่นดินไง ถ้าไม่มีแผ่นดินเขาก็ไม่ได้เรียกว่าชาติ เพราะคุณไม่มีที่อยู่แล้ว คุณก็ไปแปะนั่นเขาก็ไล่ที่ ไปอยู่นี่เขาก็สั่งให้อพยพที่ เพราะที่เรา เราทำทุกวันนี้เพื่อรักษาชาติเรา ก็คือรักษาส่วนหนึ่ง ของชาติคือแผ่นดิน ทำไมลุงแม่ทัพถึงยอมไม่ได้เพราะ มันเป็นแผ่นดินที่บรรพบุรุษหาไว้มานานแล้ว แต่ก่อนเยอะกว่านี้มาก แต่ด้วยความที่ อดีตพระมหากษัตริย์เรา ได้ต่อสู้กับ มหาอำนาจ ที่มันแพร่ขยายไปตามยุคล่าอาณานิคมต่างๆยอมเฉือนเนื้อเฉือน เลือดตัวเองออกบางส่วน สิบกว่าครั้ง จนเหลือเท่านี้แหละ เราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นใคร มันถึงมีเหลือเท่านี้ เพราะฉะนั้นในยุคเรา เราต้องรักษาไว้ ให้อย่างน้อยก็เท่าเดิม ถ้าคุณไม่คิดไปทวงคืน ก็เอาเท่าเดิมนี่แหละ ให้ไว้ให้ได้ ถ้ารักษาไม่ได้เราก็จะเป็น เป็นยุค ที่ถูกบรรพบุรุษวิญญาณบรรพบุรุษ ตำหนิ ติเตือนแล้วก็แค่นี้พวกมึงยังรักษาไม่ได้ นี่แหละคือทำไมเราถึงต้อง ต่อสู้นักสู้หนาเพื่ออะไร เพื่อความเป็นชาติเรานะครับ นี่คือความหมายที่ คนไทยทุกคนกำลังทำอยู่ทุกวันนี้ ปรบมือให้เพื่อนนิดนึงครับ
อ่าดังๆรับของรางวัลครับรับของรางวัลขออีกห้าคำถามนะครับส่วนน้องๆที่เหลือหกเจ็ดแปดเดี๋ยวรอมาถ่ายรูปกับท่านแม่ทัพกุ้งข้างหน้าจะรับของที่ระลึกได้ทุกคน
มาถามที่ดีนะเชิญลูก